สวัสดีครับ สวัสดีชาวมิถุนนะครับ ทั้งลัคนามิถุนแล้วก็ราศีมิถุนทุกๆท่านกันด้วย นะครับ ก็ทักทายกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็จะเป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายน นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันแล้ว นะครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรกันบ้างก็มาดูกันนะครับ สำหรับชาวมิถุนในเดือนพฤศจิกายนนั้นนะครับ ก็จะถือเป็นเดือนแห่งการเบิกฤกษ์เบิกชัยนะ เปิดต้อนรับเอาศักราชใหม่ เอาสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวแล้วนะครับ คือต้องขอเท้าความอย่างนี้ก่อนนะครับ กับชาวมิถุน ก่อนที่จะเข้าปี หกสิบสี่ เนี่ย คือประมาณ ปี หกสิบสอง หกสิบสาม ที่ผ่านมานู่นแหละครับ พระราหูก็ทับตัว พระเสาร์เองก็มาเลงลัก โอ้ยชีวิตสุดแสนจะบัดซบครับ มากน้อยมันก็ลดหลั่นกันไปแล้วแต่บุคคลแล้วแต่ช่วงอายุช่วงวัยจรด้วย พอผ่านเข้ามาปี หกสิบสี่ นะ พระราหูย้ายออก พระเสาร์เองก็ย้ายออก ภาพรวมมันก็ดูเหมือนจะหายใจหายคอโล่งขึ้นนะ ถ้าเทียบกับช่วงปี หกสิบสอง หกสิบสาม นะครับ ก็จะมีลู่ทางมีโอกาสมากขึ้น แต่มันก็ยังดูผันผวนอยู่ทั้งในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักอยู่นะครับ เพราะด้วยพระราหูที่ท่านย้ายออกไปนะ ท่านก็ขยับไปอยู่แค่หลังบ้านเองก็ยังมีส่วนที่จะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับลัคนาอยู่ ส่วนพระเสาร์ก็ไปเล็งอยู่กับเรือนของการเงินอีก อีกทั้งดาวพฤหัส ที่มีการโคจรเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยในปี หกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวก็เดินหน้าเดี๋ยวก็ถอยหลัง ด้วยองค์ประกอบเหล่านี้แหละครับ บางครั้งมันจึงเหมือนจะมีโอกาสนะ แต่พอคว้าไว้หรือว่าทำไปจริงๆเนี่ย เอากลับกลายเป็นว่ามันไปต่อไม่ได้หรือว่ามัน เออไปต่ออย่างยากลำบากมากเลย มันไม่เหมือนอย่างที่คาดคิดตั้งหวังเอาไว้นะครับ เออมันเป็นซะอย่างนั้นนะ แต่ที่ผมบอกว่าพฤศจิกายนนี้มิถุนนะครับ ขอให้เตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจ เออรอรับสิ่งดีๆ รอรับโอกาสรอรับโชคลาภเข้าสู่ตัวได้เลย ก็เพราะว่า จุดที่หนึ่งเลยนะครับ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการงานเนี่ย หรือก็ดาวคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับ ก็จะเริ่มมีการโคจรเป็นปกติแล้ว ไม่ยึกไม่ยักไม่ถอยหลังไม่เดินหน้า เอ่อลังเลอีกแล้วนะครับ อีกทั้งดาวพฤหัสท่านก็ โคจรเดินหน้าเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับ ก็ซึ่งเป็นเรือนดีละเรือนแห่งความสำเร็จมีชื่อเสียง นะครับ ในจุดนี้นะ การงานของชาวมิถุนจะปรับตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย เอาไปสังเกตดูได้นะครับ หากก่อนหน้านี้ มิถุนท่านไหนที่ล้มลุกคลุกคลานมานะ ก็จะได้พบได้เจอเส้นทางของตัวเองแล้วนะครับ ก็จะเป็นงานเป็นภารกิจที่อาจจะสามารถสร้างรายได้สร้างตัวให้กับตัวเองนั้นเอออยู่กินในระยะยาวๆได้เลยทีเดียว นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะหันกลับมาสนับสนุน ส่งเสริมก่อให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาในหน้าที่การงานในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ตัวคุณทำอยู่ได้นะครับ และยังรวมไปถึงนะ ก็จะได้พบได้เจอกับมิตรใหม่ๆนะครับ ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันจริงๆนะครับ ผู้ที่ทำธุรกิจ ทำการค้าการขายหรือแม้แต่การดิวงานการติดต่องานพวกนี้ ก็จะมีโอกาสนะครับ ได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆเข้ามาหรือว่าคู่ค้าใหม่ๆเข้ามาอยู่ในมือ หรือไม่ก็อาจจะมีโปรเจกต์มีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับแล้วตัวคุณก็จะได้เข้าไปร่วมทำร่วมรับผิดชอบในโครงการนั้น สำหรับมิถุนนะครับผู้ที่อยู่ในสถานะ เออเป็นผู้นำนะครับมีบริวาร มีลูกน้องมีผู้ตามนะครับก็อาจจะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาในเดือนนี้ด้วยนะครับ และหลายคนก็มีโอกาสจะได้บริวารลูกน้องเพิ่มเข้ามาอยู่ในการปกครองด้วยนะ ส่วนมิถุนผู้ที่อยู่ในสถานะผู้ตามนะครับ เดือนนี้ตัวคุณเองก็น่าจะคลายความกดดันลงได้เยอะเลยนะครับสาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ได้มาจู้จี้หรือว่ามาเพ่งเล็งคุณเหมือนช่วงเดือนก่อนๆนี้แล้ว นะครับเขาก็อาจจะเชื่อใจคุณมากขึ้นละในเรื่อง ฝีมือของการทำงานนะครับแล้วก็อาจจะมอบหมายภาระให้คุณเอาไปจัดการเลยนะครับก็รอดูผลงานอย่างเดียวก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับในส่วนของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบการงาน รวมไปแม้กระทั่งในเรื่องของการเรียนของคุณน้องคุณหนูก็ด้วยนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นภาระหน้าที่เช่นกัน ก็เอาเป็นว่าในส่วนนี้นะจะเริ่มมีการขยับปรับตัวที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับความผันผวนอย่างแต่เก่าก่อนก็จะลดน้อยถอยลงแต่กลับจะมีความแน่นอนแล้วก็มั่นคงสม่ำเสมอเพิ่มมากขึ้น นะครับในความสำเร็จเองก็เช่นกันนะก็จะเริ่มมีเข้ามาให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆนับต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับแต่มันก็อาจจะเป็นความสำเร็จในลักษณะอย่างละอันพันละน้อยที่เป็น จุดเป็นส่วนไปนะครับก็อาจจะยังไม่ได้เห็น เป็นภาคส่วนใหญ่ๆเลยนะครับยังคงต้องอาศัยแรงมุมานะเออแรงกายแรงใจแล้วก็แรงศรัทธาในการขับเคลื่อนในการเริ่มต้นก่อขึ้นมาอยู่นะครับ สาเหตุก็เพราะว่าดาวราพะที่ยังคงเป็นประอยู่ในเรือนปุตตะนั่นเองนะส่วนดาวปุตตะเองก็มาเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนปัตตานินะครับอาจจะยังต้องใช้ความพยายามอยู่แต่ว่าดาวปุตตะดวงนี้นอกจาก จะเป็นมหาจักรแล้วท่านก็ยังเป็นอุดมนราเกณฑ์ด้วยนะ ผมมองว่า ถึงจะต้องได้ใช้ความพยายามแต่ก็จะสำเร็จนะเพราะว่าดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตานินั้นก็ได้ขยับเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับ ก็ จะได้รับการผลักดันจากคนใกล้ตัวคู่ครองคู่สัญญาหรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละครับดังนั้นงานที่ต้องทำเป็นกลุ่มเป็นทีมนะหรือว่าหมู่คณะเนี่ย หรือว่างานที่มันมีลักษณะของการติดต่อเจรจากับคู่ค้าคู่สัญญานะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบสำเร็จสูงมากเลยทีเดียวนะครับ อีกทั้งดาวพฤหัสที่เข้าไปอยู่ในเรือนชะตาที่เก้า นะครับ ก็จะให้คุณแก่เจ้าชะตานั้นเป็นล้นพ้นดั่งคำกล่าวที่ว่า พฤหัสเป็นเก้าจะได้ฐานาลุลาภาก็จะมาเนืองนองนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ยศได้ตำแหน่งเออผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะผลักดันมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญให้ได้ทำนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูก็แล้วกันนะครับเออในเดือนนี้แต่จริงๆแล้วก็ใช่ว่าผู้ใหญ่ซะอย่างเดียวเสมอไปนะครับ การที่ดาวพระศุกร์ดาวปุตตานั้นมาเล็งกับชะตาเกิดนั้นเออได้ทั้งอุดมเกณฑ์ด้วยแล้วก็มหาจักรด้วยโอ้ยจะเป็นเดือนที่ นะครับต้องบอกว่ารอบๆตัวคุณจะมีแต่ผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเยอะแยะเต็มไปหมดนั่นแหละครับเออกับคนโสดนั้นเสน่ห์จะแรงเป็นพิเศษเลยนะเออไม่ใช่เฉพาะคนโสด มิถุนนั่นแหละต้องเอามิถุนโดยรวมเลยเสน่ห์จะแรงมากนะครับโดยเฉพาะกับต่างเพศนะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่จะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาพัวพันอยู่ตลอดเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับบางทีก็ไปคุยงานไปติดต่องานไปดีลงานเออคุยนั้นคุยนี้วกไปวนมาเดี๋ยวก็มาในเรื่องของเกี้ยวพาราสีกันจนได้นะครับ นี่แหละครับด้วยอำนาจของดาวพระศุกร์เล็งลักษณ์นะแล้วก็ได้ทั้งอุดมนรเกณฑ์ด้วยอืม และตัวคุณเองก็ไม่หยอกนะมิถุนนะเออพวกอารมณ์ลักๆใคร่ๆออกแนวทะลึ่งตึงตังเนี่ยก็มาเต็มเลยนะครับเออจริงๆนะ จิตใจมันจะร้อนรุ่มรุ่มเร้านะครับเกิดความปรารถนาในด้านโลกเป็นอย่างมาก ใครที่อยู่ในวัยรักนะครับก็จะมีเรื่องราคะเข้ามาใครที่อยู่อีกช่วงวัยหนึ่งก็จะมีเรื่องความปรารถนาในด้านอื่นๆเช่นอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากกินนู้นอยากกินนี้นะครับบางทีแม้แต่ในยามนอนหลับนะก็เกิดอาการฝันแบบแปลกๆนะครับเอาลองไปสังเกตดูนะอาจจะเกิดกับบางท่านก็เป็นไปได้มันอาจจะคล้ายๆกับว่าเหมือนกับมีคนมาร่วมหลับนอนเออ ร่วมเสพสังวาสสมดังพาดปรารถนาถึงแม้จะหลับไหลอยู่ในนิทราก็เหมือนมีใครเข้ามา เออเออโซเลมาคอมกับตัวเอง <laughs> เออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับด้วยอำนาจของดาวพระศุกร์นะครับ สำหรับชาวมิถุนจะแรงมากผมบอกเอาไว้เลยนะก็มีโอกาสได้คู่ได้ชู้แบบเซอร์ไพรส์เลยล่ะนะครับที่สำคัญก็ได้มาแล้วมันก็มีเกณฑ์ที่จะ เออกินตับกันแบบเร่งด่วนซะด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่สิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือการที่ดาวพระศุกร์เล็งลักษณ์นั้น ท่านก็เป็นพินทุบาทร่วมด้วยนะครับอ่าก็ให้ระมัดระวังใครที่มีคู่อยู่แล้วก็อย่าซ่ามากก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องระหองระแหงปวดหัวตามมาในภายหลังนะครับ และสองนะครับ ก็ป้องกันกันให้ดีๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามีอยู่สองอย่างที่ผมเป็นกังวลก็คือเรื่องของโรคทางเพศสัมพันธ์นะครับแล้วก็การตั้งท้องนั่นแหละครับที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าดาวพระอังคารที่มาเป็นประอยู่ในเรือนปุตตะนั่นแหละ นะครับก็มีคู่แล้วก็ อย่าซ่านะครับ เออให้เป็นเน้นในเรื่องของงานจะเป็นการดีนะครับ คนที่มีคู่มีครอบคู่ครอบครัวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากฝ่ายตรงข้ามนะครับ หรือว่าคนรอบๆข้างเป็นอย่างดี หรืออีกในกรณีหนึ่งสำหรับคนมีคู่นะ ช่วงนี้คู่ก็อาจจะตามจิกตามเช็ค เออ ติดตัวแจก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าเขาจะสังเกตเห็นอะไรผิดปกติบางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็ลองไปสังเกตดูก็แล้วกัน เอาวกกลับมาเรื่องทั่วไปกันต่อนะครับ เอาเป็นว่าการงานภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวคุณเองนั้นก็จะเริ่มมีความมั่นคง แล้วก็ไม่ผันผวนนะครับ ขึ้นเรื่อยๆก็แล้วกัน ก็อาจจะยังเป็นเดือนที่ ต้องมีภาระนะครับ มีหน้าที่รับผิดชอบนั้นค่อนข้างจะดูแลเยอะอยู่นะครับ ในมิถุนบางท่านนะครับที่ไม่ได้ทำงาน ก็อาจจะมีภาระในการเลี้ยงดูบุตรหลานเข้ามาด้วย หรือว่ามีภาระในเรื่องของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันให้ได้รับผิดชอบก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะครับ ส่วนประเด็นทางการเงินนั้นนะ ผมมองว่ามิถุนในเดือนนี้ เออจะมีกินมีใช้ได้อย่างไม่ลำบากเลยล่ะครับ เพราะว่าการที่ดาวพระศุกร์มาเป็นอุดมนราเกณฑ์แล้วก็เล็งกับลัคนาจุดเกิดนั้น ถึงแม้ว่ามันจะดูวุ่นวายในเรื่องของ ความรักมันอาจจะรุ่มร้อนอยู่ แต่ว่าการเงินมันกลับคล่องตัวขึ้นนะครับ ประกอบกับดาวการงานเองก็ขยับออกจากเรือนมรณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะ โอกาสในการสร้างรายได้ก็จะมีมากขึ้นด้วยนะครับ อีกทั้งดาวพระอังคารนะ ดาวราพะเองก็มาเป็นประอยู่ในเรือนปุตตะ จะหยิบจะจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองจะฉาบจะฉวยอะไรมันก็เป็นโอกาสได้อยู่นะครับ ประกอบกับชาวมิถุนเก่งในเรื่องหาเงินนะครับ ก็โดยเฉพาะพวกเงินพิเศษเนี่ยแหละครับ ค่อนข้างที่จะหาได้เก่งหาได้คล่องมากเลยทีเดียว เพราะว่ามันเป็นทางของพวกคุณชาวมิถุนเลยล่ะ ก็ลองเอาเป็นว่านะครับ ตามพื้นชะตาเดิมเนี่ย ถ้ายังเดินได้นะครับ ปากก็เองก็ยังขยับพูดได้ ไม่มีทางจนตายหรอกครับ สำหรับมิถุนนะ แต่หากปีไหนเดือนไหนที่ดาวท่านเดินเสียก็อาจจะมีติดขัดกันอยู่บ้างเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็จะสามารถเอาตัวรอดได้นะครับ สามารถที่จะ หาเช้าแล้วก็มากินค่ำได้นะครับ ไม่ถึงกับอดมื้อกินมื้อนะครับ แต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนนั้น ที่ผมได้บอกว่างานเงินจะดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นการเงินนี้หายห่วงได้เลยครับ กับชาวมิถุน ผมไม่เป็นกังวลด้วยเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงจะบอกว่าการเงินในเดือนนี้มันโฟลว์ขึ้นนะ แต่มันก็ไม่ถึงกับเหลือเก็บอะไรหรอกครับ สาเหตุก็เพราะว่าดาวพระเสาร์ที่มาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนมรณะ แล้วก็เล็งข่มใส่เรือนการเงินนั่นแหละครับ เออ ยังมี เหตุมีปัจจัยที่ต้องได้ใช้จ่ายออกไปเยอะอยู่นะครับ คือพอมันได้มามันก็ต้องได้จัดสรรปันส่วนจ่ายออกไป แต่ส่วนที่ดีก็คือใครที่มีหนี้มีสินอยู่ มันก็อาจจะ เป็นการแบ่งเบาแล้วก็ลดภาระหนี้สินออกไปนะครับหรือว่าถึงกับปลดหนี้ได้เลยสำหรับบางท่านนะถ้าตั้งใจกันจริงๆช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกนะครับจะเป็นช่วงที่มีโอกาสดีๆในหลายๆสิ่งหลายๆด้านเข้ามานะครับมีสิ่งใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชีวิตนะ โอกาสทางการงานการเงินการทำรายได้จะมีขยับเข้ามามากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์เออได้ทรัพย์สินใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับแต่ก็อาจจะเป็นในลักษณะค่อยเป็นค่อยไปอย่างเช่น เออมีโอกาสได้บ้านนะมือสองรถมือสองพวกนี้หรือว่าอาจจะได้มาแบบผ่อนก็เป็นไปได้นะครับนะหลายคนก็อาจจะเริ่มมองหาลู่ทางใหม่ๆนะครับที่อยู่ใหม่ๆหรือว่าช่องทางทำธุรกิจใหม่ๆด้วยเช่นกันในช่วงเดือนนี้นะครับ อืมก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้กับชาวมิถุนกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นเดือนที่ยังต้องใช้ความพยายามกันอยู่นะครับ แต่ก็ความสำเร็จก็ยังมีนะครับจะเริ่มมีค่อยๆมีขึ้นมาเรื่อยๆให้ได้เห็นเด่นชัดขึ้นนะครับโอกาสแสงสว่างก็จะเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นมากขึ้นในช่วงจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็มีแต่จะดีขึ้นเรื่อยๆนับจากนี้เป็นต้นไปก็แล้วกันนะครับต้นต้นเดือนประมาณอาทิตย์แรกนะก็อาจจะยังมีความ เออยังไม่เห็นผลอะไรมากนักเพราะว่าความเครียดความอึดอัดในเรื่องของเงินเงินทองทอง กับคู่สัญญาก็ยังคงมีอยู่นะครับจะเริ่มมาสัมผัสได้ก็ตั้งแต่อาทิตย์ที่สองเป็นต้นไปนะชาวมิถุนนะแต่ว่าประมาณอาทิตย์ที่สี่อาทิตย์ที่ห้าเนี่ยหรือว่า ตั้งแต่ประมาณวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปเนี่ยถือเป็นช่วงที่ ภาระความรับผิดชอบสำคัญสำคัญจะมีเข้ามาให้ได้จัดการแก้ไขนะครับระวังความขัดแย้งจากทางไกลเช่น การโทรด่ากันหรือว่าด่ากันทางโลกโซเชียลออนไลน์พวกนี้ยังรวมเหมาไปถึงการซุบซิบนินทาลับหลังด้วยนะครับเออเห็นได้เห็นเราได้ดีกว่าแล้วอิจฉาพูดจาให้เสียเสียหายหายลับหลังอ่ะแต่ผมว่าตัวของชาวมิถุนเองก็ไม่น่าจะไปสนใจอะไรหรอกครับเออไม่ไม่สนไม่แคร์ no สน no care นะดาววาสนาโคจรดีอยู่น่าจะรู้ว่าอะไรควรจะทำแล้วก็อะไรไม่ควรจะไปเสียเวลากับมันอยู่นะครับแต่ก็บอกเอาไว้นะจะได้ตั้งรับถูกนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับแล้วมาพบกันใหม่นะครับกับ อี พี ถัดไปสวัสดีครับ